ทุกคน ชาไข่มุกได้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับอองอีกแล้วนะคะ กับช่อง Ong World แล้วแต่อองเย้ วันนี้นะคะทุกคนอองจะพาทุกคนไปเที่ยวออสโลเย้เย้ ช่วงนี้นะคะอองก็ทำงานเยอะมากๆเยอะจนแทบไม่มีเวลาจะหยุดเลยนะคะ ก็ ในที่สุดนะคะอองก็มีวันหยุดนะคะ มีวันหยุดโดยที่ขอนะคะ หัวหน้าว่าไม่ได้แล้วฉันไม่ได้แล้วฉันไม่เคยทำงานอะไรเยอะขนาดนี้นะคะ ฉันขอหยุดนะคะอองก็ได้หยุดแล้วนะคะ ก็ได้หยุดหนึ่งวัน แล้วก็รวมกับวันหยุดของอองก็คือสองวันก็เป็นสามวันนะคะ วันหยุดนี้เราก็จะไปเที่ยวออสโลกันค่ะ ทำไมต้องไปออสโล เพราะออสโลมีของกินเยอะนะคะ <laughs> ใช่แล้วค่ะทุกคน อองจะไปเที่ยวออสโลแล้วก็ไปกิน กินนะคะ เราจะไปเที่ยวที่ออสโล จะไปกินของอร่อยอร่อยนะคะ โอเคค่ะทุกคนไม่พูดอะไรเยอะนะคะ ตอนนี้ตื่นเช้ามากๆหัวสมองก็ไม่ค่อยจะทำงานนะคะ ก็กำลังจะไปสนามบิน เดี๋ยวเราไปออสโลกันเลยค่ะ เย้ ตื่นเต้นมากทุกคนไม่ได้ขึ้นเครื่องมานานแล้ว หลังจากที่ไม่ขึ้นเครื่องมาประมาณเกือบสองปีนะคะ พร้อมออกเดินทางกันแล้วค่ะทุกคน ถึงออสโลแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะซื้อตั๋วเข้าไปในตัวเมืองออสโลนะคะ ค่าตั๋วทั้งหมด สี่ร้อย โครนแพงมาก นี่นะคะ เราก็ได้ตั๋ว ตั๋วอะไรนะ ตั๋วรถ รถไฟฟ้า <laughs> ตายแล้วสมองสมองไปหมดแล้ว ถึงโรงแรมที่เราพักแล้วนะคะ เราพักอยู่ตรงใจกลางแหล่งช้อปปิ้งเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นห้องที่เราจะอยู่สามวันนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะไปทานข้าวกันค่ะ หิวข้าวมากๆเลย เช็คอินเสร็จแล้วเรียบร้อย ไปหาอะไรทานกันค่ะ มื้อแรกของเราวันนี้นะคะ จะทานอาหารไทย หิวมาก หิวจริงๆ หิวสุดๆ ทุกคนออกมาเพื่อสิ่งนี้เลย มากินก๋วยเตี๋ยวเรือ อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือมานานแล้ว อยู่นอร์เวย์มาสามปีไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือเลย นี่แล้วองก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เพราะอ่านจากรีวิวมาว่าร้านนี้มีก๋วยเตี๋ยวเรือ เจอแล้ว ทุกคนองได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือแล้ว น่าทานมาก คุณสามีกินเป็นเกี๊ยวนะคะ อันนี้คือขององก๋วยเตี๋ยวเรือ ตั้งแต่มาอยู่นอร์เวย์คือแบบใฝ่ฝัน แล้วตอนนี้ก็ได้กินแล้ว ดีใจมากอยากร้องไห้เออหอมน่าทานมาก ทุกคนคือมันอร่อยมาก อร่อยไม่อร่อยดูจากนะคะ ถ้วยของอองนะคะ คือหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ของคุณสามีก็เหมือนกัน คือมันดีแนะนำเลยนะคะ ทุกคนใครที่มาออสโลอย่าลืมร้านนี้นะ ร้านนี้นะคะไทยออเชิร์ตอร่อยมากๆเลยค่ะ ทุกคนใครที่มาออสโลอย่าลืมมาทานนะคะ คือมันดีมากดูข้างนอกเหมือนจะไม่อร่อยนะ แต่ข้างในคือมันดีมากดีมาก confirm confirm สิบเต็มสิบจ้า ร้านที่สองที่องจะมาทานในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นร้านชาไข่มุกค่ะ คือร้านนี้เขาบอกว่าดีมากๆ เดี๋ยวเราต้องมาลองกันนะคะ ชาไข่มุกให้เลือกเยอะมาก ได้แล้วค่ะของอองทานเป็นชาธรรมดานะคะ แล้วก็มีชาไข่มุกข้างล่าง แต่ของคุณสามีทานเป็นอะไรอ่ะ ดื่มเป็นเอ่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่มีมะพร้าวข้างในด้วยนะคะ นี่ ชาไข่มุกที่ดังที่สุดในนอร์เวย์จ้า ถ้าอยู่นอร์เวย์ก็มีชาไข่มุกให้กินนะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อืม ชื่นใจ ไข่มุกนุ่มมาก อร่อยมาก หอมชา ตอนนี้นะคะก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปทานดินเนอร์นะ ทานดินเนอร์ไว้กับหลานสาวคุณสามีนะคะ เป็นร้านอาหารเกาหลี เป็นร้านอาหารเกาหลี <laughs> ที่ออสโลนะคะ แต่งตัวง่ายๆค่ะ สบายๆ นี่ค่ะ ให้ดูการแต่งตัว เอาแบบเดินสะดวกสบายนะคะ ถึงแล้วค่ะ ร้านที่เราจะมาทานวันนี้นะคะ ร้านอาหารเกาหลี ร้านนี้เลยแทนนี่คือเมนูที่เราจะทานวันนี้นะคะ นี่คือตามคอร์สนี้เลยที่เราจะทานกันวันนี้ อันนี้คือแก้วแรกนะคะ เราสั่งเป็นคอร์ส มาแล้วค่ะ จานแรกนะคะ อันนี้เป็นเนื้อนะคะ แต่อองทานไม่ได้ อองทานได้อันนี้ แล้วก็อันนี้นะคะ ที่อองทานได้เป็นกิมจิ จานที่สองนะคะ เป็นปลา yellow fish ค่ะไอ้ไม่ใช่ yellow tail <laughs> พูดผิด <laughs> อันนี้เป็นจานที่สามนะคะ เริ่มคุยไม่รู้เรื่องแล้ว เพราะว่า คือเขาจะเสิร์ฟไวน์ไปพร้อมกับอาหารที่เราทานนะคะ ตอนนี้เริ่มแบบอื่นๆนิดนึง หอมมากค่ะ จานที่สี่ของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเหล้าที่ทำมาจากข้าว และอันนี้ก็จะเป็นเบอร์เกอร์ปลาค่ะ นี่นะคะข้างใน จานที่ห้าของเรานะคะ ก็จะเป็น lobster แล้วก็เห็ดนะคะ พร้อมกับไวน์ขาวค่ะ นี่คือจานที่ห้าแล้วนะคะ
Soimark og et eller annet.
จานสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นหมูนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น pumpkin เขาเรียกอะไรฟักทองนะคะ ฟักทองบด แล้วก็จะเสิร์ฟพร้อมกับกิมจิ แล้วก็
Ja, vi smaker på kjøttet først.
นะ <laughs> มะเขือเทศนะคะ แล้วก็อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ ถั่วงอก <laughs> อื่นๆเริ่มไม่ไหวแล้ว อันนี้เป็นแก้วที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ อ่า หอมน่าทานมาก ท้ายนะคะ ก็จะเป็นของหวาน ก็จะเป็นไอศครีมมัทฉะ green tea นะคะ ตอนนี้ ลิ้นเริ่มไม่ไหวแล้ว
Du som har
นี่ค่ะ มัทฉะ green tea ก็จานสุดท้ายแล้ว ไม่ไหวแล้วทุกคน ตอนนี้ลิ้นเริ่มพันกันแล้ว นี่นะคะ คือทั้งหมดที่เราทานไปก็ เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ โครนนะคะ ก็คูณสี่ไปเป็นเท่าไหร่ไม่รู้ หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จนะคะ ทุกคนเราก็มาเล่นเกมกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็ทานข้าวแล้วก็ไปเล่นเกมนะคะ จากที่เมาๆตอนที่ทานข้าวนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกเริ่มโอเคขึ้นแล้ว ก็กำลังจะกลับบ้านนอนค่ะ ไม่ใช่กลับบ้านสิ กลับโรงแรม โอเค ทุกคน วันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะ แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้อองจะพาทุกคนไปทำอะไร เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้อองด้วยนะคะ บ๊ายบาย good night ค่ะทุกคน เจอกันพรุ่งนี้นะคะ